พญามัจจุราชไม่ใช่แค่เทพแห่งความตาย
ถ้าคุณ
เคยนึกถึงภาพยมบาลถือไม้เท้าหน้าดุดุคุมวิญญาณ คุณยังรู้จักพระยมราชไม่หมดเทพองค์นี้มีอะไรมากกว่าการตัดสินบาปบุญ มีเรื่องเล่าที่ทั้งขลังทั้งแอบหลอนและลึกซึ้งกว่าที่คิด จากราชาผู้มีธรรมะสู่เทพผู้พิพากษา พระยมหรือพระยมราชเป็นเทพเจ้าแห่งความตายในศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธบางนิกาย
แต่เดิม
ท่านเป็นมนุษย์พระองค์แรกที่ตายและด้วยความเป็นธรรมจึงได้เป็นผู้ปกครองยมโลกรับผิดชอบการตัดสินกรรมดีกรรมชั่วเรียกได้ว่ายุติธรรมตั้งแต่ยังมีลมหายใจหน้าที่ของท่านไม่ได้แค่ลงโทษหลายคนเข้าใจผิดว่าท่านมีหน้าที่ทรมานวิญญาณแต่จริงๆพระยมเป็นผู้พิพากษาเท่านั้นจะตกนรกหรือขึ้นสวรรค์อยู่ที่บาปบุญของเราเองท่านแค่อ่านแฟ้มชีวิตแล้วตัดสินอย่างตรงไปตรงมามีกล้องวงจรปิดจักรวาลว่ากันว่าพระยมมีดวงตาวิเศษชื่อจิตตคุปที่คอยจดทุกการกระทำของมนุษย์คิดชั่วก็เห็นพูดร้ายก็รู้ต่อให้ไม่มีใครเห็นพระยมก็เห็นหมดฟังดูแล้วเหมือนเวอร์แต่ก็ทำให้เราต้องคิดดีทำดีตลอดเวลาในความเชื่ออินเดียยมโลกคือศาลโลกหน้าไม่ใช่นรกใครทำดีไปสวรรค์ใครทำชั่วก็ลงนรกส่วนยมราชคือผู้สอบสวนและตัดสินก่อนส่งตัวไปยังปลายทางตามกรรมของแต่ละคนแล้วทำไมเราต้องรู้จักพระยมเพราะนี่คือเทพที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของทุกคนตั้งแต่ลมหายใจสุดท้ายไปจนถึงสิ่งที่เราทำในวันนี้พระยมคือกระจกสะท้อนว่าเราใช้ชีวิตอย่างไรและเราจะถูกจดจำแบบไหน